ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางกันในโฮจิมินห์ครับ ก็ใช้ service ของ Grab ครับ ก็ดูแลดีครับ เป็นรถ Toyota Fortuner คันใหญ่มากครับ เป็นการ book Grab ที่ง่ายเราใช้แอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ที่ประเทศไทยของเรานะครับ เราสามารถใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่หรืออะไรใหม่ เราจะเลือกจ่ายเป็นเงินสด หรือเราจะเลือกจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้ครับ โดยที่เขาก็มารับเราตามจุดเลยครับ ก็สามารถพิมพ์คุยกับเขาได้ แล้วก็ทราบราคาเลยครับ นี่เรากำลังเดินทางไปสนามบินนะครับ ก็ง่ายมากๆ เขาก็มารับเลย Grab ที่นี่เยอะมากครับ มีบริการอยู่หลาย คันเลย ตอนผมกดเนี่ยเยอะมากๆ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางช่วงเช้าของวันหยุด ผมกลัวว่าตอนแรกว่าจะพาย่าไปนั่งรถเมล์แต่ว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวจะพลุงพลังเรื่องของครับ ก็เลยเรียกพี่ Grab นะครับ ก็เป็น Toyota Fortuner คันใหญ่มาก ของนี่คือสามารถวางได้แบบสบายๆครับ ราคาก็จากในตัวเมืองไปสนามบินประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ตกประมาณสักสองร้อยกว่าบาท ซึ่งคือคือจริงๆมันไม่ไกลนะฮะ สนามบินจากที่ผมพักเนี่ยใจกลางโฮจิมินห์เนี่ยก็จะประมาณสักห้ากิโลหกกิโลเท่านั้นเอง แต่ว่าเนื่องจากว่ารถคันใหญ่ด้วยอะไรด้วยผมว่าก็ก็สมเหตุสมผลนะครับในการให้เขาเพราะว่าไหนจะค่าน้ำมันไหนจะคนขับรถเอ่ยอะไรเอ่ยก็ถือว่าราคาไม่แพงสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวก็สามารถใช้บริการของ Grab อันนี้ได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถใช้ได้เลยครับ เราก็สามารถพิมพ์ว่าเราจะไปไหน แล้วก็ใช้เป็นรถใช่ไหมอะไรแบบนี้ครับ สามารถทำได้เลยครับ เนื่องจากว่าผมจองเขาไว้แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโรงแรมออกมาปุ๊บสัญญาณหายข้อมูลเลยไม่ได้อัปเดตในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าก็เรียกเขาเรียบร้อยแล้วก็กดเป็นจ่ายเป็นเงินสดครับ เราก็แลกเงินมาพอสมควรก็เลยมีพอจ่ายครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับการเดินทางในโฮจิมินห์ Grab คือ the best choice ครับ Star Fruit เกียร์พิคันโต้ครับ อันนี้อยู่ที่นี่ก็ชื่อ Morning Gear ครับ โอ้ น่ารักอยู่นะครับ เหมา Grab เดินทางนะครับแสนห้าครับ
วันนี้ใช้เงินเป็นแสนเลย
ย่านี่รวยเบอร์ไหนครับเนี่ยข้าราชการเกษียณนี่ใช้เงินมากกว่าเงินบำนาญที่ได้อีกเนี่ย
ใช้ ใช้เงินวันนี้เป็นแสน
เงินบำนาญได้ไม่ไม่เท่าไหร่ นั่งเที่ยวใช้ไปแสนห้าครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเงินดองครับ
วงเล็บ แสนดอง
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการเดินทางกันครับ โดนต้มจนวันสุดท้ายครับ คือ Grab เนี่ยโชว์ราคามา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ดอง Grab ไม่ยอมเอากระเป๋าเราลงถ้าเราไม่จ่าย หนึ่งหมื่น ดองให้กับเขาครับเขาจะไม่ลงมาหยิบกระเป๋าให้ครับ นี่คือ Grab ได้ทะเบียน ห้าหนึ่ง เอฟ สามห้าแปดจุดศูนย์เก้า เอากูจนวันสุดท้ายประเทศเวียดนาม จบด้วยคลิปนี้ครับของทริปนี้ โควิดยังไม่จบในบางพื้นที่ครับ ชุด พี พี อี ทั่วเมือง โฮจิมินห์ครับ โควิดนี้ยังแบบซีเรียสอยู่ครับ ยังเป็นที่ที่แบบ เราจะต้อง ระวังนะครับ ผมก็ใส่แมสตลอดครับ ก็บรรยากาศมาฝากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ